เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ทาง TasteAtlas แพลตฟอร์มรีวิวอาหารชื่อดังระดับโลกเนี่ยเขาก็จัดอันดับอาหาร100จานเด็ดทั่วโลกนะจาก 11,258 เมนู พบว่าอาหารไทยติดอยู่ใน list หลายรายการเลย แต่ว่ารายการที่ขึ้นอันดับต้นๆเลยคือติด1ใน5เลยนะ ใครเดาได้บ้างครับว่าอาหารนั้นคืออะไรครับ หลายคนเดาไม่ถูกใช่ไหมผมบอกเลยแล้วกันว่าอาหารนั้นก็คือพะแนงครับโอ้ติดอันดับ5นะได้ 4.6 ดาวจาก 5 ดาวใครชอบกินพะแนงบ้างผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบกินพะแนงพะแนงหมูเนี่ยผมชอบมากเลยก็ ตกใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆพะแนงถึงขึ้นมาเป็นอันดับ5ได้ตอนแรกคิดว่าจะเป็นพวกต้มยำต้มข่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าขึ้นชื่อโดยเฉพาะข้าวซอยหรือว่าพวกผัดกะเพราแต่ว่าปรากฏว่าพะแนงครับขึ้นเป็นอันดับ5โดยในเว็บไซต์เนี่ยได้ระบุครับว่าพะแนงเป็นแกงไทยที่มีลักษณะข้นรสชาติหวานเค็มนำเนื้อสัตว์ไปตุ๋นกับกะทิพริกแกงพะแนงเนี่ยจะมีใบมะกรูดแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บโดยเนื้อสัตว์ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อวัวไก่เป็ดแล้วก็เนื้อหมูนะครับสูตรแกงพะแนงเนี่ยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะพบในหนังสือตำรากับข้าว ของหม่อมส้มจีน ราชานุประพันธ์ขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2433 หรือ 134 ปีมาแล้วนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหคนไทยอยู่คู่กับพะแนงมา ยาวนานขนาดนี้นะแล้วก็ยังเป็นอาหารไทยที่ติดอันดับ 5 ใช่ไหมทีนี้นอกจากอันนั้นแล้วเนี่ยใน100อันดับยังมีเมนูอื่นด้วยนะครับนอกจากพะแนงนะครับก็ยังมีอีก5เมนูครับก็คือข้าวซอยติดอันดับที่17ครับ มัสมั่นติดอันดับที่60แกงข่าไก่ติดอันดับที่65ไก่ย่างเนี่ยติดอันดับ73ครับแล้วก็ผัดกะเพราติดอันดับที่84แล้วก็5อันดับแรกนะ ที่เป็นเมนูเด็ดในโลกนะครับมารู้กันนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรบ้างจากที่ไหนบ้างนะครับอันดับ1เขาบอกว่าชื่อเมนูว่า เลโชนาเป็นเมนูหมูยัดไส้หัวหอมใหญ่อาหารพื้นเมืองของโคลัมเบีย หน้าตาแบบนี้นี่เองใครเคยกินบ้างครับอันดับ2ก็คือพิซซ่านาโปลิตัน ต้องอ่านว่ายังไงนาโปลิตาน่าโอเคอ่านถูกแล้วพิซซ่านาโปลิตาน่า ก็เป็นเขาผมเคยได้ยินมาว่าเมนูนี้เนี่ย ร้านไหนถ้าเกิดทำพิซซ่าเนี่ยเมนูนี้ถ้าไม่อร่อยนี่คือจบกันเลยนะเขาถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของพิซซ่านะครับอันดับ3นะครับก็คือพิคันย่าพิคันย่าคือเนื้อของบราซิลครับที่ได้รับฉายาว่า The Queen of Steaks นะก็ต้องบอกเลยว่าอันดับ3นี่หลายคนชอบมากๆนะอันดับ4ก็คือ เลชตาเลชตาคือเมนูคล้ายก๋วยเตี๋ยวอาหารดั้งเดิมของแอลจีเรีย ไม่แน่ใจว่าไม่เคยกินเลยจริงๆครับอันนี้แปลกใหม่มากสำหรับผมนะอันดับ 5 แน่นอนครับก็คือพะแนงของไทยนั่นเองครับใครเคยกินเมนูไหนบ้างนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่า ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจากเว็บไซต์น่าเชื่อถือแค่ไหนนะสำหรับผมผมว่าก็แปลกใจนิดนึงครับตรงที่พะแนงขึ้นอันดับ 5 เลยส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบพะแนงใครชอบพะแนงเหมือนผมบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ โอเค